ก็ เบียดติดตลอดเนี่ยแหละจะเป็นช่องทางแห่งการคว้าชัยในการชกไฟนี้ครับ
เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับซ้ายกับขวาครับน้องยศนี่ซ้ายทั้งแถบครับเป็นมวยฝีมือครับ เพชรไพลินนี่มวยขวาครับก่อนขึ้นเวทีนี่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้มีแค่เข่าครับวันนี้ แต่ว่าพิเศษอย่างอื่นนี่รอดูบนเวทีครับ
รูปร่างช่วงชกไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับมองตามองจากมุมกล้องนี้ครับ ซ้ายครับน้องยศจากบุรีรัมย์ เมืองมวยครับ ประเภทไฟเตอร์ก็กางเกงสีน้ำเงินครับ เดินชนอย่างเดียว
ซ้ายจัดจ้านอยู่แล้วนะครับน้องยศนี่นะครับโอ้โหลูกนี้นี่เขาเรียก
โอ้โห
ถีบนี่สวยงามนะครับหงายหลังล้มทั้งยืนครับ
แม่ถีบเท้าหลังครับ ดักจังหวะได้ดีครับเมื่อสักครู่ครับเพชรไพลินเตะพับในเข้าไปก่อนแล้วครับ แต่
มอนยันหลักนะครับลูกเมื่อกี้สวยงามเหลือเกิน เอาละครับเพชรไพลินนี่ไม่สนนะครับ ขยับไปเรื่อยดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่บอกหรือเปล่าเขาบอกว่าจังหวะฝีมือเนี่ยเขาดูว่าเป็นรองแต่เขาจะอาศัยความแข็งแกร่งนะครับเดินเบียดเดินชน
แล้วก็ศุกร์หน้าครับ big fight เลยครับคู่เอก True for You ครับชูเจริญดาบรันสารคามครับเจอกับธนัญชัยราชันนนท์ครับ โอ้โหไม่ดูไม่ได้ครับส่วนคู่เอกในช่วงที่สองนะครับ ปืนกลตอสุรัตน์ครับเจอกับยอดพจน์นออนุวัฒน์ยิมแล้วก็ยังมีคู่มวยที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเจอก้าวไกลชห้าพยัคฆ์ จอมโหดชอเขตวินาครับเจอกับใบไผ่โยธารักมวยไทยครับนี่คือคู่หลักๆนะครับไม่ควรพลาดเลยครับศุกร์หน้าครับ True for You มวยมันวันศุกร์ ซุปเปอร์ไฟท์ครับทีมงานเพชรยินดีจัดหนักๆครับ
เอาละครับคู่นี้ต้นๆเนี่ยดูว่าน้องยศเนี่ยจะไปก่อนนะครับจังหวะฝีมือความรวดเร็วนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย เพชรไพลินนี่ประเภทลงทุนอยู่แล้วนะครับไฟนี้เดินเบียดเดินขยับเข้าไปหาแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับน้องยศนี่วันนี้ดูว่ามานิ่งมาดีเหลือเกินครับ
ดูครับเพชรไพลินนี่ต้นๆเน้นเตะพับในไปก่อนแล้วครับขยับเข้าไป แต่ว่าไม่เร็วครับยังไม่เร็วเท่าไหร่ครับนี่ครับเตะฐานล่างครับพับนอกพับในสลับกันไปครับ ขณะที่น้องยศนี่ตั้งรับก่อนครับแรกๆมาดูในครับ
ตามสไตล์เลยนะครับทางด้านเพชรไพลิน เตะล่างต่อยบน เป็นมวยที่อาวุธหนักครับ อ่ะแบบเล็งเหมือนจะเล็งจะต่อยท้องครับมามีมีหลอกด้วยครับแต่ว่าเฉาะล่างอ้าวซ้ายของน้องยศไป
นี่ครับแข้ง ขยับหลอกคืนครับน้องยศแต่ว่าได้จังหวะแข้งซ้ายครับ ก็ดู
ซ้ายซ้ายนี่ออกสวยงามนะน้องยศเรียกว่าซ้ายอาชีพอยู่แล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูกันในยกที่สองครับ
มา
ที่สองนะครับขออภัยครับ
มาลุ้นกันต่อครับน้องวีวียังอยู่กับเรานะครับ น้องยศศิเจการครับเจอกับเพชรไพลินสจโต้งประจีนครับหนึ่งร้อยสิบแปด อ่ะน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับ ยกแรกนี่ยังเชิงกันไปแล้วพี่ติ๊บ
อ่ะยกนี้เพชรไพลินนี่เปิดเกมเดินเร็วขึ้นแล้วครับ มีหมัดจิ้มลำตัวแล้วก็จับในดูจังหวะนี้ครับโอ้โหกระตุกครับใช้ความแข็งแกร่งครับจังหวะนี้
นี่นะครับเริ่มใช้ความแข็งแรงเบียดไปเรื่อยนะครับเพชรไพลิน ก็ นี่แหละครับตามแผนเลยนะครับก็บอกให้บังแข้งซ้ายแล้วก็เบียดเข้าไป
แต่ว่าลูกถีบน้องยศนี่ถือว่าวันนี้นี่เตรียมตัวมาดีครับ
รู้นะครับว่าถ้าเพชรไพลินเกาะได้เนี่ยเหนื่อยแน่เอาละครับมาดูว่าจะตีได้ไม่ได้ต้องพยายามไล่แขนสู้ไว้ก่อนแล้วครับ
เพชรไพลินนี่ในเหนียวด้วยนะครับ
ดู มีหมัดด้วยครับน้องยศวันนี้ครับจิ้มซ้ายไปเมื่อสักครู่ครับ ออสบอกว่าในเหนียวแต่สำคัญว่าจะจับได้หรือเปล่าครับทางด้านของเพชรไพลินครับเพราะน้องยศวันนี้มีลูกถีบครับมีแข้งซ้าย
กว่าจะเข้าไปถึงตัวก็ต้องต้องลงทุนหน่อยครับรับไปก่อนครับเพชรไพลิน
ต้องทุนหนาๆนะครับแบบนี้ครับถ้าทุนน้อยนี่ไม่ไหวนะออสนะ
ใช่ครับอ่าถ้าทุนน้อยนี่สงสัยจะต่อยอดไม่ได้โอ้ยยังไงครับเข้าเข้าได้ตีได้ไหม
อ่ะ พยายามจะสับศอกด้วยครับเพชรไพลินขวางหน้า
วงในนี่ทางด้านของน้องยศ พยายามจะขวางนะครับไล่แขนขวางแล้วแล้วก็สู้นะครับเรียกว่าสู้ทุกรูปแบบเหมือนกันวันนี้วงในก็สู้นะครับธรรมดาน้องยศนี่ แสลงวงในนะครับเห็นวงในนี่ไม่ค่อยชอบครับแต่วันนี้ต้องฝืนสู้นะครับต้องขวางไว้ครับ
ครับกรรมการ เตือนแล้วครับ เตือนน้องยศข้างเดียวครับเพราะว่าเพชรไพลินเป็นฝ่ายเปิดเกมเอาแล้วครับพอเตือนแล้วได้ผลเลยครับ ดูจังหวะกระตุกนี่แหละครับมาแห่ความแข็งแกร่งครับเหลี่ยมของเพชรไพลินครับ
โอ้โหโชว์ลูกแข็งแรงเลยนะครับต้องใช้แรงเยอะนะครับ
น้องยศก็ไม่สนนะครับโดนเข้าไปล้มกิ้งลงไปนี่ก็ยังมาขยับหาจังหวะหาโอกาสนะครับนี่แหละครับแข้งซ้าย
ดู
ซ้ายนี่ก็สาดสวยเหลือเกินนะครับเรียกว่าซ้ายเนียนตาเหลือเกินธรรมชาติครับ เพชรไพลินต้องพยายามเบียดปล้ำในให้ได้ครับ
ขยับเข้าไปครับเพชรไพลิน หาจังหวะครับ ซ้ายกับขวาที่ใครชิงออกก่อนได้เปรียบกันนี่ครับแข้งขวาแต่ว่าโดนเขี่ยล่างล้มไปครับเพชรไพลิน ขึ้นมาก็ยังยิ้มได้ครับไม่เจ็บครับลูกนี้แต่ว่าเขินนิดๆครับออส
อ่ะต้องเอาคืนหน่อยครับเมื่อสักครู่นี้มาเจอเตะล่าง อ่าเพชรไพลินหาจังหวะ เอาวงในครับเป็นไงครับ
ดูครับ
ใครจับ
ขึ้นบนแม่จังหวะนี้ครับ ไปห่วงล็อกครับไปห่วงขึ้นบนครับเพชรไพลินโดนน้องยศเททิ้งเลยครับอ่ะมาดูกันอีกรอบครับวงใน
ดูว่าทางด้านของน้องยศนี่พยายามไล่แขนสู้นะครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันไฟนี้วงในเพชรไพลินดูว่าชกด้วยความมั่นใจด้วยไม่ตกใจนะครับเบียดไปเรื่อยเอาละครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่สามครับ มากขึ้นกว่าสองยกที่ผ่านมาแน่นะครับในช่วงพักยกนะครับทีมงานของน้องยศนี่ก็บอกว่าให้ไล่แขนดีๆนะครับแล้วก็แทงสู้เลยอย่าไปตกใจโอ้โหแต่ว่าดูเพชรไพลินออกมาชุดนี้นะครับวงในนี่พอจับได้นี่คล้องเหนียวเหลือเกินครับ
อือหือดู โอ้โหดูครับขึ้นคอได้แล้วดูครับลากมาครับเสียบขวา
โอ้โห โอ้โหแกลากเลยครับ
ดิ้นไม่หลุดครับออส
ยังแก้ไม่ได้นะครับเจอในเหนียวเหนียวครับมาไม่ง่ายแล้วครับแบบนี้น้องยศ
คือวงนอกนี่ไม่ห่วงแล้วครับน้องยศครับเพราะว่าแข้งซ้ายเนียนๆมีลูกถีบสกัดแต่ว่าวงในครับ จังหวะเพชรไพลินล็อกอยู่แล้วนี่โอ้โหดิ้นไม่หลุดครับต้องดูครับจะแก้ยังไงครับ
ก็ต้องพยายามนะครับ วงในเนี่ยต้องมีไล่แขนอย่างที่บอกนะครับไล่แขนแล้วสู้ถ้าไปยืนนิ่งนี่เรียบร้อยโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เพชรไพลินเตะตัดล่างเลยครับล้มทั้งยืนครับน้องยศ
แข้งขวาครับติดบังครับเพชรไพลินน้องยศยังคงตั้งรับก็มีมาซ้ายแทงซ้ายไปทีครับมาดูนายขึ้นคอได้แล้วครับ เพชรไพลินย่อนมาแล้วก็เสียบขวาน้องยศยังไงครับพยายามจะดิ้นพยายามจะไล่แขนแต่ว่า
ยังแก้ในไม่ได้เลยนะครับน้องยศพอเจอล็อกเข้าไปแล้วนี่โอ้โหตุ๊กแกเรียกพี่เลยครับเพชรไพลิน
เหนียวนึบจริงๆนะครับปล้ำได้นี่โอ้โหล็อกนี่กดอยู่เลยนี่แหละครับแล้วก็มีแข้งขวาด้วยโอ้น้องยศก็ทำได้ดีนะครับชุดนี้
แทงซ้าย
ดักแทงซ้ายนะครับ
แต่ดูคีบคีบ อ่ะคีบไปครับมาเอ้าเอาจังหวะนี้มา ดีมีเชือกครับยังไม่เสียจังหวะถึงขั้นล้มครับ
เพชรไพลินเดินต่อครับค่อยๆขยับเข้าไปน้องยศโยกมาโยกโยกแข้งซ้ายมาได้สวยครับเพชรไพลินโต้ขวาคืนแล้วจับในเลยครับดูครับเกี่ยวได้แล้วครับน้องยศแก้ยังไงครับ แม่พยายามจะแก้เด้งตีซ้ายคืนได้บ้างแล้วครับน้องยศ เด้งขวาอีกทีครับเพชรไพลินก็โต้คืน
อ่ะหนีไม่ออกหนีไม่ออกก็ต้องสู้ในครับ บังคับให้น้องยศนี่ต้องสู้ในบ้างครับ
สู้กันครับนอกกับในนอกนี่เป็นของน้องยศนะครับในนี่โอ้โหเพชรไพลินเหนียวเหลือเกินทำได้ดีนะครับวงใน
อ่ะน้องยศหาจังหวะรอจังหวะหวดซ้ายอยู่ครับ ซ้ายครับ อ้าวโอ้โหเตะสูงคืนซ้ายครับมาถ้าเพชรไพลินไม่เดินนี่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้น้องยศนี่ได้เลือกแล้วออกบ้างครับ
ใช่ครับเพราะว่าวงนอกนี่เป็นทางของน้องยศอยู่แล้วครับเอาครับนายน้องยศขึ้นบนได้เหมือนกันดูครับเพชรไพลินคีบแทงซ้ายแทงขวาน้องยศครับน้องยศเด้งขวาแต่ว่าโดนเหลี่ยมจังหวะนี้ครับโอ้โห
ยกนี้นะครับทางด้านน้องยศนี่วงในก็ออกมาสู้ได้ดีนะครับเอาละครับเกมนี้เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเพชรไพลินนี่เดินช้านิดเดียวนี่โดนแข้งซ้ายทันทีนะครับนี่แหละครับต้องเบียดเข้าไปปล้ำในแล้วก็โอ้โหวงในนี่ดูว่าได้เปรียบนะครับ
โอ้ล็อกอยู่ล็อกเหนียวจริงๆครับสมคำล่ำลือครับของเพชรไพลิน หมดยกสามครับ ให้น้ำก่อนแป๊บหนึ่งครับ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำเลยนะครับยกนี้โอ้โหแต่ดูดูจังหวะล็อกดูครับ คีมล็อกเลยครับ โอ้โหทั้งขึ้นคอทั้งล็อกใต้ปีกครับมาแกเหนียวจริงๆ
ล็อกแบบดิ้นไม่หลุดแล้วครับอ่ะเดินเปิดเกมต่อครับเป็นอุ้ยศอกซ้ายน้องยศมาครับศอกซ้ายแทงซ้ายดูครับวงยกนี้นี่สู้ในแล้วครับน้องยศพยายามขวางขวางได้ไหมครับอ้าวขวางได้แทงซ้ายเอาแล้วครับแม่พอขวางได้แบบนี้นี่เพชรไพลินก็เหนื่อยแล้วครับออส
อ่ะไม่แน่ครับเวลายังเหลือยกนี้กับยกหน้าครับโอ้แต่ว่าจับจับเนี่ยครับท่าไม้ตายอีกแล้วครับอ่ะขวางได้ไหมอ่ะพยายามจะสอดแขนเข้าไป เอาละได้ไหมครับ ตีโต้กันไปก่อนตอนนี้ กรรมการมองแล้วถ้า ถ้ามันใกล้เกินไปไม่ออกอาวุธนี่ต้องแยกเลยนะครับ
เอาครับตีได้แล้วครับเพชรไพลิน แม่จังหวะดูว่าจะนานเกินไปแต่ว่าเพชรไพลินนี่หาจังหวะเสียบได้ครับน้องยศก็โต้คืนได้กรรมการแยกครับน้องยศเดินบ้างแล้วครับดูครับสับศอกเดินจับใน แม่พอหนีในไม่ออกนี่สู้ในเลยครับบังลี
เอา เอาเลยครับตอนนี้นี่ดูว่าทางด้านของน้องยศวงในนี่ไฟนี้นี่ถือว่ามาดีกว่าทุกไฟเลยนะครับวงในเนี่ยเรียกว่าสู้ตลอดนะครับพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้โหแล้วก็มีศอกมีหมัดนะครับเรียกว่าออกมาครบเครื่องจริงๆแต่ต้องยอมรับนะครับว่าไฟนี้เพชรไพลินนี่พอเกาะในได้เนี่ยโอ้โหเหนียวเหลือเกิน
โอ้โหดูยัด โอ้แกจึกเข้าไปแต่ละทีนี่มา สถานเลยครับ
คือวันนี้ถ้าน้องยศชกกับมวยฝีมือด้วยกันนี่ก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวมาดีมากครับเฉพาะวงในแต่ว่ามาเจอมวยแข็งแกร่งแข็งแรงอย่างเพชรไพลินครับแหมอาชีพของเขาอยู่แล้วครับทำให้น้องยศนี่ดูเสียเปรียบไปเลยครับวันนี้
โอ้ล็อกเหนียว อ่ะยังไงดีครับน้องยศซ้ายครับ เพชรไพลินยังขยับเดินครับเพราะรู้ดีครับว่าตัวเองนี่เป็นมวยไฟเตอร์เอาโดนหมัดมาเดินเดินช้าเดินโอ้
โอ้โห
โห
ไม่ได้คืนทันควันครับออส
โอ้เอาคืน
ไม่ทำไม่ได้จังหวะเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องเหมือนกันครับทางด้านของเพชรไพลินเอาละครับในดูอีกครั้งครับน้องยศ
น้องยศเองก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับไฟนี้นี่มีหมัดเอาเรียกว่าอาวุธมวยนี่ครบเครื่องจริงๆเพชรไพลินนี่หยุดไม่ได้นะครับหยุดนิ่งนี่เรียบร้อยเลยนะครับต้องพยายามเบียดนี่นะครับถูกต้องครับชก ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าถ้าหยุดเนี่ยจะโดนแข้งซ้ายทันทีครับ
ก็ถือว่าวางแผนการชกมาได้ดีครับเพชรไพลินครับ ถ้ามัวแต่ยืนคุยนี่ เสียท่าให้กับน้องยศแน่นอนแล้วครับอ่ะดูในครับ
น้องยศคงจะต้องมีงัดศอกหรืออาวุธลับอะไรมาแล้วครับ ถ้ามีแต่ตีนซ้ายอย่างเดียวนี่ เพชรไพลินกับกันอยู่หมดนะครับเห็นหมดนะครับตีนซ้าย
เดินต่อครับเพชรไพลินน้องยศก็ไม่ถอยแล้วครับจะเดินเข้าเหมือนกันครับเพชรไพลินเคลียร์ในพับในครับน้องยศเดินเข้าไปขยับ แม่จังหวะนี้จะต่อยหมัดครับโดนถีบติดเบรกไว้ก่อนน้องยศฮุกขวาเพชรไพลินเกี่ยวคอทันทีครับเด้งตีขวาไปทีครับนี่แหละครับแม่พอประชิดตัวนี่เพชรไพลินล็อกคอเลยครับ
รู้แล้วนะครับสถานการณ์เนี่ยต้องต่อยหมัดแล้วสำหรับน้องยศนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในยกสุดท้ายครับ
แข็งจริงว่ะ
กับเพชรยินดี เอาละครับตอนนี้มาดูคู่นี้ก่อนดีกว่านะครับน้องยศไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับหมัดนี่น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับพยายามเดินขยับเข้าไปจะต่อยหมัดนี่นะครับต้องมีหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับวงในนี่ตียันเช้ายังไม่รู้จะชนะหรือเปล่าครับ
โอ้โหแต่ว่าเนี่ยครับโอ้เพชรไพลินแก ไม่ให้โอกาสเลยอะสิล็อกเหนียวจริงๆครับ
แข็งแกร่งจริงๆครับเพชรไพลิน ครับน้องยศพยายามหาจังหวะเดินเข้ามาครับดูครับไม่ศอกก็หมัดแล้วครับแบบนี้ถีบนำมาก่อนครับ ดูดีๆครับหัวไหล่ซ้ายนี่เกร็งแน่นเลยดูครับที่หมัด แต่ว่าจังหวะประชิดตัวดูครับดูทางด้านของเพชรไพลินครับ
แต่ก็จะประมาทไม่ได้นะครับน้องยศนี่เคยสร้างสถิติไว้แล้วนะครับต่อยกับพลังพล
ครับ
เหลืออีกเพียงไม่กี่วินาทีนะครับตวัดแข้งเข้าก้านคอนะครับเรียกว่าชนะน็อกไปเลยนะครับในไฟนั้น เรียกว่าเรียกว่ามีวินาทีทองตลอดเหมือนกันครับ
แข้งซ้ายครับขึ้นท่อนแขนหมัดซ้ายตามดูในครับ ตีซ้าย แม่เสียงเชียร์นี่บนล็อกนี่เงียบแล้วนะครับวันนี้ครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ ก็มีการมาร์กจุดด้วยนะครับให้พี่น้องแฟนมวยครับได้เว้นระยะห่างนะครับตามมาตรการของสบคนะครับ ก็เรียกได้ว่าปฏิบัติตามกฎกันอย่างเคร่งครัดแหละครับเพื่อให้วงการมวยของเราสามารถเดินหน้าต่อไปได้ครับ
เอาละครับตอนนี้มั่นใจแล้วครับเพชรไพลิน ในขณะที่น้องยศเองก็ดูว่า จะสารภาพแล้วนะครับสงครามทำท่าจะสงบหรือเปล่าครับ
ขออีกชุดหนึ่งดูว่ายังเดินอยู่นะครับ แต่วันนี้ทำอะไรไม่ได้ครับโอ้โหครบเครื่องจริงๆครับเพชรไพลินสจต้งประจีนครับ ร้อยสิบแปด สิบเก้านี่ก็ต้อง ต้องไปชุดพวกกุมารดอยเลยนะครับเนี่ยกุมารดอยเสาเอกเสาโทพวกนั้นนะครับ แข็งแกร่งมากครับ
ว่าดีวันดีคืนเหลือเกินนะครับทั้งสภาพร่างกายทั้งฟอร์มการชกของเพชรไพลิน นี่นะครับน้องยศ วันนี้ เบียดไปแล้วปะทะกันไปแล้วนะครับวงในเนี่ยเป็นรองชัดเจนครับความแข็งแรงความเหนียวแน่นของเพชรไพลิน
จบคู่นี้ก็ยังมีต่างศึกอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ไฮไลท์เลยนะครับ คู่เอกครับฟลุกน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเจอกับนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์คู่ต่อไปอะครับ วันนี้ได้ดูกันเต็มอิ่มครับหลายคู่ครับทั้งรายการมีสิบคู่ครับวันนี้ อ่ะหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ ตามอาวุธก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ อ่ะสุดท้ายครับ ไม่มีปัญหาครับ ไปน้ำเงินนะครับ เพชรไพลิน ศิษย์หนุ่มน้อยครับเป็นฝ่ายได้รับการชูมือไป พักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคู่ต่อไปฟุกน้อยกับนาวาเอกต่างศึก